โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรายได้ มาเปิดรายได้คนดังครับ ว่าคนดังแต่ละคนจะรายได้เท่าไหร่ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรายได้ของ เอาของท่านยูไดแล้วกันนะครับ ทุกคนดูของรายได้แต่ละเดือนของยูไดที่ทำ YouTube คนติดตามเจ็ดล้านซับ ว่ารายได้แต่ละเดือนจะรายได้เท่าไหร่ เดี๋ยว
ก่อนไปชมนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด
ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ในหน้าช่องของยูไดแล้วนะครับตอนนี้คนติดตามอยู่ที่เจ็ดล้านสองแสนสามหมื่นคนนะครับ
ไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ยอดวิวก็ประมาณ แปดแสนเคนะครับ แปดแสนหรือว่าเป็นล้านเคนี่แหละ ติดท็อป พันเก้า ของโลกนะครับ ต่อไปเราไปดู รายได้แต่ละเดือนนะครับ ปกติดูนะครับ ปกติรายได้แต่ละเดือนประมาณหนึ่งล้าน หนึ่งจุดสิบห้าล้านถึงสี่จุด สองล้านเออทุกคนคิดดู ต่อไปเราไปดูเงินเดือนจริงของเขานะครับ ว่าแต่ละเดือนใครจะได้เท่าไหร่ดูกันนะครับ โห ทุกคน ทุกคนดูสิครับ คนติดตามเจ็ดแสนเอ้ยทุย คนติดตามเจ็ดล้านนะครับ เจ็ดล้านกว่าคน ทุกคนดู รายได้ โอ้โห สองล้านกว่าทุกคน โอ้ รายได้สอง สองล้านกว่าบาท แต่ละเดือน โอ้ ถ้าคิดเป็นปีล่ะครับ ทุกคนคิดว่ามันจะ กี่ล้านล่ะครับ ผมว่าเกินนะครับ สิบล้าน ดูรายได้ในโฆษณานะครับ รายได้ในรายได้โฆษณา โอ้ หนึ่งแสนกว่าบาท ทุกคนคิดดู โอ้ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใครอยากให้ผม บอกหรือว่าจะให้ผมดูรายได้ของแต่ละคนก็ฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ ว่าอยากดูของช่องใคร หรือว่าอยากดูของใคร เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ดูแต่ละคนด้วยนะครับ ส่วนรายส่วนรายได้ของหนึ่งสี่หนึ่งสองกับคนติดตามของหนึ่งสี่หนึ่งสองผมได้เจอแล้วนะครับ ใครอยากดูฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ